สบายดีจ้า FC สุผู้สุคน มื้อนี้กะ แม่น้อยไปซื้อของขายมาเด้อจ้าเด้อได้ไข่ลูกสองแตะมาเหลือสองแตะพี่น้องไข่ลูกกะ เมื่อวานนี่ก็ขายดีเด้อพี่น้องหมดสามแตะเมื่อวานนี่ก็ หมดสองสามแตะจ้า นะ สบายดี FC สุผู้สุคน บุกมาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อข้อยก็ไปซื้อของขายเด้อจ้ามื้อนี้ก็ อันนี้ก็ซื้อหมักเล่น5 บาทนี่แหละหมักเล่นนะบ่ได้แพงพี่น้องผักหอมบัวหอมป้อมรวมกัน5 บาท10,000 10 บาทพี่น้องเลย มี10 บาทเลยจ้าผักถูกพี่น้อง สลัด สลัดกะ5 บาทจ้า แล้วก็ซื้อหมักนาว อันนี้ก็12 บาทจ้าถุงบักใหญ่ มันต้นมื้อนี้ก็มีมันต้นของขายเด้อพี่น้องเด้อมันสำปะหลังหัก มันแบบว่าเฮาย่างกินเฮานึ่งกินเฮ็ดของหวานให้เด้พี่น้อง มันธรรมชาติแหละมันต้น เฮาสิมานึ่งขายอันนี้เนาะนึ่งมันต้นแล้วก็สิเอาน้ำกะทิราดนะพี่น้อง มันเทื่อกะทิย่างก็ทุบๆๆใส่น้ำกะทิ มีมัน มันแก้วเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิมาปิ้งขายอันนี้เฮาซื้อมาอันนี้เฮาซื้อมานั่นพัน60 บาทไปพี่น้องอันนี้ก็แพงอยู่มันนั่นแหละ โล20,000พี่น้องเอ้ยของขายเด้อนี่เด้อมักซาลีก็มีซำนี่พอดีเหลือซำนี่มักซาลีเฮาทันพี่น้องหมากกะมักซาลีเหลืองมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยอ่อนๆเบิ่งว่าอ่านเฮาสิขาย3หมาก10,000เบิ่งมันสิได้ทุนได้ฮ้อนอยู่บ่ นี่3หมาก10เนาะอันนี้เนาะแหนะก็เด้อพี่น้องแหนะกำไรก็สิได้อยู่บ่เนาะ นี่แหละก็ผสมหมากน้อยๆซะ นี่10,000เฮาขายนี่เนาะเบิ่ง เรียงของขายก่อนพี่น้องเอ้ย ไล่เบิ่งก่อน นี่10,000นี่อ้าว หมาก ใหญ่บักใหญ่กับสองหมากไอ้ก็10,000 10 20 30 40 50 10นี่แหละพี่น้องเอ้ย กำไรอยู่กันเล็กๆน้อยๆกำไรอย่างละ20 บาท30 บาท กำไรบ่ได้หลายดอกอันนี้ก็ซื้อมาอัน20 บาทพี่น้องอันนี้ก็ซื้อมา20 บาทเด้อจ้าแล้วเฮาก็สิ ปิ้งขายเขาว่ามันแข็งแล้วสิเฮ็ดให้มันอ่อนๆแล้วเขาต้องนึ่งขายดีกว่าพี่น้องเอ้ยนึ่งแล้วเฮามาขายดีกว่านึ่งเอามันจะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดนึ่งแล้วก็ไข่ลูกในเคี่ยวแกะในเด้อข่อยสิล้างไข่เด้อ เอาให้นางทองเรา เอาเคียงมาปอกปอกปอกล้างเลยนึ่งไข่พี่น้องเอ้ย ของซื้อของขาย อยู่ก็อยู่ละล่าเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดของขายดีกว่าเนี่ยมันเนี่ย มันหัวนี่หันหัว5,000หัวบักใหญ่บักใหญ่เลย นี่10,000พี่น้อง มันแพง มันน่ะนี่ฮะ เฮาสิปิ้งขายมันน่ะอันนั้นข้าวโพดนี่สิต้มขายหรือว่าสิจี่ขายบ่ ไข่ลูกนำพี่น้องเอ้ย ล้างไข่ลูกก่อน อยู่เฮือนเฮาอยู่ซื่อๆก็บ่มีรายได้เข้าเฮาสิเฮ็ดของซื้อของขายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าได้5ได้10อันคันสิเปิดร้านของชำขายหลายๆก็ เฮาก็ทุนน้อยเด้พี่น้องเอ้ยเฮาสู้บ่ไหว แบบทุนหลายๆเนี่ยอู้เสียงรถนี่เนาะเบื่อเด้ หนีเถอะรำคาญรถอัน นี่เด้รถไผบ่ทองรถบ่ทองบ่ คานเด้ เฮ้เอาว่าอู้ตา ล้างไข่ลูกไข่ลูกงามงามไข่ลูกแซ่บแซ่บลูกพอดีกิน หน่วย12บาทพี่น้องบ่แม่น อันนี้15บาทเด้อพี่น้องเด้อ ลูกละ15บาท ไข่ลูกข่อยนะ ลูกละ10บาทเนาะ6,000เนาะ เนาะ ลูกละ12บาทแม่นแหละ หน่วยบักใหญ่ไข่แซ่บๆอันนี้กระแตแรกเด้พี่น้องเฮาจื้ออยู่เนาะกระแตขาวกระแตแยกกันยันมันบ่แซ่บ งามบ่เลยทองอ๋อย่าง คือสิแซ่บเนาะเพราะว่ามันถูกลมหลายนะ เอากระถุงมาเอาน้ำมาใส่มันล้างมัน ล้างแล้วก็ เฮานึ่งข้าวสุกเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็ เฮ็ดของขายเลยพี่น้องเอ้ยนึ่งเอาเนาะท้องเนาะนึ่งเอาใส่อันนั้นไว้บ่หรือว่าที่มันอ่อนเด้อบ่ได้ย่างมันก็แซ่บนะทองเฮ็ดซำนั้นแหละมันจะอันนั้นเอาทองไปย่างเอา บ่ปาดอะไรก็ได้นะ ค่อยๆเด้อ ไปแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็ย่าง คนโบราณเพิ่นก็ยังเว้าพี่น้องเอ้ยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาคือเพิ่นว่าแหละของน้อยบ่หลายก็อย่าหมิ่นเงินเนาะเฮาก็ซื้อตามซื้อขาย ส่ำได้ส่ำมีเฮานี่แหละว่าสิซะ อันสิขายของซ้ำของซ้ำก็ทุนน้อยมันสู้บ่ไหวคันเขาเซ็นแล้วก็ค้างไว้แล้วก็เฮาก็บ่มีของขายพี่น้องเอ้ย คัน มันต้องทุนหลายๆของขายน่ะ 4-5 หมื่นบาทขึ้นไป ลงทุนขายของก็ได้ เอาเลยเด้ละ ต้มใส่เกลือ แซ่บๆพี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็มาต้มแซ่บๆเนาะ ไข่ลูกนั่น อันห้านเวียดนั่นหมดไวพี่น้องเอ้ยเขาขายดีๆได้เด้อ เรื่องของเรื่องเขาจะขายดีไข่ลูกนั่นเนาะทองเนาะ ไปเจ้านี่บ่ทันเขาซัก มื้อหน้าให้นางทองขี่ไปซื้อรถ เอาไข่ลูกมาก่อนนะทองเนาะห้านเวียดเนาะ ห้านเวียดห้านแกง นี่สำนี่แหละของขายเฮา
น้ำมันกับนี้ไป
แกยาวๆโลด ตัวใดมันยาวเวลาย่างนั่นเอาใจใส่เอาใจแท้คือย่างไปนี่ย่างมาเบิ้งนี่หั่นแหละนั่งนั่งบ่ต้องย่างก็อย่าดอก อันนี้ย่างปะย่างที่จะไผอ่อนไผแก่บ่แม่นแนวเด้อ เป่าคุมไผให้มันได้นะมันแซ่บ เข้าใจบ่ เวลาย่างนั่นเบิ่งดีๆบ่ต้องลุกไปทางใดบ่ต้องหยังดอกนั่งเบิ่งนี่หั่นแหละ แล้วก็เวลาขายเครื่องก็บ่ต้องเล่นโทรศัพท์หลายเวลาย่างแล้วจังเล่น เวลาคนวางเขาย่างแล้วเขาวางไว้แล้วจังเล่น แล้วเอาถุงยางทุบๆๆๆเอากะทิราดย่างแล้วเลย มีดอกคนซื้อมากินจังสิบ่ซื้อนั่น อันเพราะว่าเฮาราดกะทิเด้พี่น้อง เฮา อัน ยังเดี๋ยวสิซิมเบิ่งกะทิก่อนมันบูดบ่คันบูดแล้วก็ซื้อใหม่ ราดกะทิ เฮ็ดของหวานเนาะราดกะทิ แมวแมวแมวทองแมวจะกินหมูเฮาเลยไปไปไป วนของขายก่อนได้ลุกมาได้เฮายังบ่ทันเฮ็ดหยังได้พี่น้องของกินของอยาก วนนำของซื้อของขายก่อน อีดาวมันเป็นหยังทองมันคือบ่มานั่งลงนั่งลง เพราะ
มันโอเค
มันไปโรงเรียนเนาะ มันคือบ่มาซื้อไข่ กิน เลิกมาคาบเพลกับเจ้าอนาบ่ทอง เลิกมาคาบเพล มันบ่อยากขายแล้วแม่นบ่
มื้อนั้นมันว่าสิไปแต่ว่ามันไป งานนั้นมาประมาณ10คนแล้วมันก็มามันเป็นไข้มันก็เลยบ่มา
บอกมันมาซื้อไข่ลูกนี่เด้ เลิกโรงเรียนมา ไข่ลูกกับเบียร์เย็นๆมันก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวสุกแล้วก็เฮ็ดกินเฮ็ดยาก่อนพี่น้องกินยาแล้วก็ ต้มไข่เลยเลยครับ เอา เตาออก เอาไปกายเกียมเด้อเอาเตาออกไปเด้อไปปัดไปแกอนามัยรถแถวนอก เฮาขายแล้วเฮาก็ต้องปัดกวาดขยงขยะในแจห้องแล้วเด้อ จะบอกนางอ้นอยู่ว่าขยะอยู่ในห้องนะเก็บเด้ออ้นเอาใส่ นะเอาใส่กระสอบเอานะกระสอบทาง เฮ้ยแกะออกดีๆกว่าสิเฮ็ดกระจอกกระแจกจังนั้น
มันเก็บไว้
ลอกออกโลด
มันลงบ่ได้
ล้างเองเฮ็ดเองสบายของซื้อของขายก็บ่ได้ยากบ่พิลึกดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีมันมีหมักสาลีมีไข่ลูก มันสองมัน ย่างแล้วก็ทุบทุบทุบใส่กะทิมันอันนี้ก็ เอากะทิมาทุบ ใส่น้ำตาล ยังเฮ้ย ลืมซื้อปันนาข้าวจี่มาเนาะไปตั้งโกมา มาอุ่นพ่อ แม่อาไปคมหวดลงดีๆแน่หิวออกหมดแหละวันไปคมมันลงดีๆไปทองไป กำไรก็ได้วันหนึ่ง200-300อะไรพี่น้องเอ้ย200 300บ่ได้หลายดอก200บางเทื่อก็300บางเทื่อก็พี่น้องเอ้ย คันมันหมดว่าซี่ซะ ช่วยอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อมีไข่ลูกมีมันแก้วมีหมักสาลีมีมันอันนี้พี่น้อง มันต้น
มัน
อุดหนุนแม่น้อยหน่อยเด้อจ้าทุกคน
สำปะหลัง มันสำปะหลังก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
มันสับปะหลังนี่เลยนี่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 เขาผสมใส่นี่ นี่มันสับปะหลังแหละนี่ แม่นบ่ทอง แม่นได้ขนาดคันสีเนื้อนี่มันต้น แดดเนาะ แดดแท้แดดว่า ล้างไข่ก่อน ล้างมันสะอาดสะอาด หัดค้าหัดขายคือนางทองก็ ฝึกค้าฝึกขายนางทองก็จะรู้จักค้าบ่ต้องอายค้าขายบ่แม่นแนวสิอายเด้อทองเนาะ อายบ่ได้ ไปซื้อซอยเฮาแน่สิคันมันบ่หมดก็ไปเลาะขาย ขี่รถจักรเอาใส่กระตารถมาถุง10,000 10,000เด้อ หาเลาะขายบอกทอง เหลือบ่ได้เด้อเหลือบ่แม่นสิไปนั่งอยู่เนาะเหลือก็ไปเลาะขายอายไปหยัง บ่แม่นแนวอาย ค้าขายนี่บ่แม่นของอายเด้เฮาหาเงินเนาะพี่น้อง หาเงินหาคำเฮาบ่อาย คนบ่มีเงินน่ะอายสิซะ โอ้ยแต่ นั่น โอเคเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อจ้า